เราจะไปส่งขึ้นเวทีเลยใช่ปะ เราจะไปส่งขึ้นเวทีเลยใช่ไหม
เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าความงามค่ะเรายินดีมอบให้ทุกท่านนะคะเป็นสิ่งดีรับใช้ทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะเข้ามาปรึกษาเจ้าหน้าที่ของเราก่อนเรามีโปรโมชั่นนอกเหนือจากรายการที่เราจะนาทีทองนะคะก็มีโปรแกรมสุขภาพมากมายนะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ เอาละค่ะ3 นาที สุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ
3 นาทีสุดท้าย
สวย
กับช่วงนาทีทองช่วงที่3
เจอกันงาน
นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ3 นาทีสุดท้ายกับนาทีทองโปรแกรมสุขภาพจากโรงพยาบาลนครธนนะคะ ซึ่งต้องหัวใจกันไปตลอดตลอดนะคะ ทุกวินาทีที่ลดลงไปค่ะ และสำหรับโปรแกรมสุขภาพในครั้งนี้ค่ะ เรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์นะคะ ในราคาเพียงแค่ 690 บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ โปรแกรมตรวจสุขภาพ Healthy Being ค่ะ ในราคา 4,500 บาทค่ะ หรือท่านไหนนะคะบอกว่าอยากได้วัคซีนป้องกันไข้เลือดออกมาในราคาสุดน่ารักอันนี้นะคะในราคาเพียงแค่ 17,700 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครสนใจวันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับช่วงนาทีทองดีๆ แบบนี้ คุณจะได้โปรแกรมสุขภาพในราคาประหยัดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 1 นาทีสุดท้ายแล้ว ที่นาทีทองของเราจะจบลงนะคะ ใครสนใจกำลังตัดสินใจอยู่เข้าหาเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนครธนได้เลยค่ะ เพราะช่วงนี้เวลาของเราใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังอีก 10 วินาทีสุดท้าย 10 วินาทีสุดท้ายเราจะมาเคาน์ดาวน์และปิดช่วงนาทีทองช่วงที่ 3 ของวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ และอีกสักครู่นะคะ จะมีมินิคอนเสิร์ตจากคุณตั้มวราวุธค่ะ ที่มาสร้างสีสัน 9 8 7 6 5 ของช่วงที่ 3 นะคะ ใครสนใจโปรแกรมสุขภาพโปรแกรมไหนวันนี้รีบได้เลยค่ะ ใครจะหมดเวลาแล้ว 30 วิสุดท้ายค่ะ ที่พี่เขาบอกนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะสำหรับช่วงนาทีทองของเรานะคะเดี๋ยวเราค่ะกับเจ้าหน้าที่นั่นเอง แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ยังว่าพี่ขออนุญาตพักเวทีไว้สักครู่กลับมาพบกันใหม่ในรอบหน้า สวัสดีค่ะ
โอเคครับขออนุญาตพักเหงื่อแป๊บนึง